ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สองเกลอเจอผี ตอน โรงพักผีดุ
เฮ้ยเตอ แม่กูจะให้เอาของไปส่งลุงที่ปากช่องอะแถวแถวเขาใหญ่ ลุงกูแกจะเตรียมงานบวชลูกชายแกวันเสาร์นี่แหละ มึงขับรถพากูไปหน่อยสิเดี๋ยวแม่กูเติมน้ำมันให้
เขาใหญ่ รถกูจะขึ้นไหวหรอวะ
ไม่ได้ขึ้นไปเขาใหญ่หรอกจะขึ้นไปให้เสือกินเหลือเขาใหญ่ อยู่แถวตีนเขานั่นแหละเดี๋ยวพอถึงตอนกูแต่งงานลุงก็จะมาช่วยงานกูมา
อ้าว มึงจะต้องแต่งงานด้วยเหรอวะ
อ้าวเพี้ยน เกิดมาเป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องมีลูกมีเมียมีครอบมีครัวสิเว้ย
ถ้ามึงมีลูกอ่ะเดี๋ยวกูขอสักตัวนะเว้ย
ไอ้บ้าคนน่ะไม่ใช่แมว
แล้วจะไปตอนไหนแล้วเนี่ย
ก็ไปตอนนี้แหละไปถึงก็ค่ำๆจะได้ช่วยลุงกูเตรียมงานด้วย
ได้ได้เดี๋ยวกูเช็ครถแป๊บเดี๋ยวออกไป
หลังจากจะเตรียมของที่จะไปช่วยงานบวชเสร็จสรรพ สองเกลอก็ออกเดินทางจากอำเภอบัวใหญ่โคราช มุ่งหน้าสู่เขาใหญ่ปากช่องซึ่งมีระยะทางสองร้อยกว่ากิโล มาถึงเขตเขาใหญ่ก็ทุ่มกว่าๆยิ่งเป็นฤดูหนาวอากาศบริเวณเทือกเขาก็จะเย็นและมืดค่ำเร็วกว่าปกติ ขณะขับรถมาถึงทางเปลี่ยวสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า สองเกลอก็ต้องชะลอรถ เมื่อทางข้างหน้าเหมือนมีด่านตรวจ
เฮ้ยณเดชน์ด่านลอยหรือเปล่าวะ ทำไมมาตั้งอยู่ทางเปลี่ยวอย่างนี้ล่ะ
เป็นพวกตรวจจับยาเสพติดหรือเปล่าวะเพียน
พวกคุณจะไปไหน
จะไปบ้านลุงนะครับ
แล้วขนอะไรมาเต็มรถเลยอ่ะ
ก็ของจะไปงานบวชนะครับทำไมล่ะครับ
มีคนแจ้งมาว่ามีขโมยขึ้นบ้าน น่าจะขับผ่านมาแถวนี้ รถของพวกคุณนี่เป็นที่น่าสงสัยผมขอพาไปตรวจสอบที่โรงพักหน่อย
ตัวตรงนี้ไม่ได้เหรอครับทำไมต้องไปโรงพักล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พวกคุณขับรถตามผมมา อย่าคิดหนีนะ ถ้าหนีจะโดนข้อหาขัดขืนการจับกุมเพิ่มอีกหนึ่งกระทง
เฮ้ยเอาไงดีวะณเดชน์
ก็ขับตามเขาไปนั่นแหละ เราไม่มีอะไรผิดก็อะไรล่ะ เขาตรวจเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยเรามาเองแหละ
แล้วรถจ่าอยู่ไหนล่ะครับ
ผมไม่ได้เอารถมา โรงพักอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ขับตามผมมาก็แล้วกัน
อ้าวมีงี้ด้วยเว้ย
ว่าแล้วจาก็เดินนำหน้าเข้าไปยังข้างทางซึ่งเป็นทางดินลูกรัง เมื่อมาถึงโรงพักสองเกลอก็จอดรถแล้วเดินตามจ่าขึ้นไปบนโรงพัก พอขึ้นมาบนโรงพัก จาก็ไล่สองเกลอเข้าไปในห้องขังทันที
อ้าวจ่า ไหนบอกจะตรวจสอบของทำไมจับพวกผมใส่กรงขังอย่างนี้ล่ะครับ
พวกคุณต้องทำตามผมสั่งเท่านั้นอย่าขัดขืน ไม่เช่นนั้นพวกคุณจะโดนข้อหามาตราหนึ่งสามแปดขัดขืนเจ้าพนักงาน
โอ้โห อ้างมาตราด้วย จ่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมฟ้องจ่าแน่ๆเลยเนี่ย
คำพูดของพวกคุณอาจจะไปเป็นพยานในชั้นศาลได้ระวังคำพูดด้วย ผมจะลงไปตรวจสอบของกลางให้ละเอียดอีกที อย่ามีปัญหากับผมนะ เดี๋ยวจะโดนข้อหาเพิ่ม แล้วค่อยหาคนมาประกันตัว ว่าแล้วจาก็เดินลงไปข้างล่าง หมาก็เริ่มเห่าหอนอากาศก็เริ่มเย็นลงทุกขณะทุกขณะ
จ่าคนนี้สงสัยจะจบกฎหมายมาว่ะเพียง เออไอ้เต๋อ เอ็งว่าแปลกไหมวะ ทั้งโรงพักมีตำรวจอยู่คนเดียว เขาไปไหนกันหมดวะ
แถวนี้มีงานแล้วเอาตำรวจไปรักษาความปลอดภัยกลัววัยรุ่นตีกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้จ้านั่นก็หายไปอีกคน กูว่าเราหาที่นอนก่อนเถอะวะพรุ่งนี้ค่อยคิดหาทาง
ในที่สุดสองเกลอก็ต้องนอนในห้องขัง จนถึงเช้า
เฮ้ยไอ้ณเดชน์ ไม่เห็นมีตำรวจสักคนเลยวะ อ้าวเฮ้ย ประตูห้องขังไม่ได้ปิด
เฮ้ยเต๋อ กูว่ามันแปลกๆว่ะเรารีบไปดูรถเถอะ
สองเกลอรีบลงมาที่รถ เมื่อฟ้าสางก็ต้องทำให้แปลกใจเป็นอย่างมากกับสภาพโรงพักที่นี่ ทั้งโทรมและรกรุงรังไปหมด
โอ้ไอ้ณเดชน์ นี่มันโรงพักร้างนี่วะ แล้วไอ้จ่าบ้านั่นน่ะมันจับเรามาขังทำไมวะ
แล้วมันก็หายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันต้องเป็นโรคจิตแน่ๆเลยว่ะเพียน ดีนะหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยมียุง
คุณมาทำอะไรกันล่ะครับ
เฮ้ยมีคนมา
พวกผมโดนจับมาครั้งนะครับลุง
เอาอีกแล้ว ต้องเป็นจ่าดำอีกแน่ๆเลย
บ้านลุงอยู่แถวนี้แหละครับลุงรู้จักตำรวจคนที่จับพวกผมมาขังแล้วครับ
ผมเป็นสัปเหร่ออยู่วัดแถวนี้แหละครับ พวกคุณมาจากไหนล่ะ
มาจากอำเภอบัวใหญ่นะครับจะเอาของไปช่วยงานบวชแถวโป่งตะลองอ่ะเลยวิ่งตัดมาเส้นนี้นะครับ
โรงพักนี้เนี่ยมันล้างมาหลายปีแล้วครับ แล้วคนที่จับพวกคุณมาน่ะแกชื่อจ่าดำแกตายไปนานแล้ว แกเป็นตำรวจคนสุดท้ายที่อยู่โรงพักนี้น่ะ กินเหล้ามากเลยเป็นตับแข็งนอนตายบนโรงพักนี่แหละ ผมเป็นคนเผาศพแกเอง มาชอบจับคนแต่ไหนแต่ไร พอตายไปก็ยังไม่เลิกจับ ถ้าเป็นคนแถวนี้เขาเจอเขาก็จะขับรถผ่านเลยไม่มีใครเขาจอดหรอก แต่คนต่างถิ่นผ่านมาตอนกลางค่ำกลางคืน ก็มักจะโดนแบบนี้เป็นประจำ ผมจึงต้องเดินมาดูทุกเช้านี่แหละครับ เอาพระมาสวดหมอผีมาไล่ก็ไม่เป็นผล ก็เลยต้องปล่อยแกอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ ฟังลุงเล่าแล้วเนี่ยแกคงเฮี้ยนน่าดูเลยนะครับขอบคุณลุงมากเลยครับที่มาเล่าให้ฟังอ่ะ งั้นพวกผมขอตัวเอาของไปส่งก่อนนะครับป่านนี้ก็คงรอแย่ละ
ไปไปโชคดีนะครับ ต่อไปถ้าเจอด่านตรวจในป่าอีกก็อย่าจอดนะครับผ่านเลย กลางค่ำกลางคืน ขับเจอด่านตรวจลับลับล่อล่อกลางป่าทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ระวังให้ดี อาจจะเจอด่านลอยผี ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์และ EIS Studio พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ